สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลิซ่ามีสินค้าดีๆ คุ้มค่าคุ้มราคามันแนะนำกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือผ้าเปียกออร์แกนิกแบรนด์ Säker นี่เลยค่ะ อันนี้ค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้น โอ้โห คุณพ่อคุณแม่ มันคุ้มสุดๆจริงๆนะคะ มาดูจุดเด่นของสินค้ารุ่นนี้กันเลยนะคะ อย่างแรกสำคัญสุดเลยนะคะ ให้ลูกใช้ให้คนในครอบครัวใช้ต้องอ่อนโยนนะคะ อันนี้ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย เขาผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังมาแล้วนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ พาราเบน หรือว่าน้ำหอม ปลอดภัยนะคะ ต่อลูกน้อยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ใช้เองเนี่ยก็สบายใจได้นะคะ เขาทำจากส่วนผสมที่เป็นออร์แกนิกนะคะ มีสารสกัดจากธรรมชาติ มีทั้งว่านหางจระเข้นะคะ กุหลาบ แล้วก็มีคาโมไมล์ด้วย ช่วยบำรุงผิวนะคะ ให้นุ่มชุ่มชื้น นี่เวลาเช็ดมือก็จะรู้สึกว่าผิวไม่แห้งกร้านนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังผ่านการรับรองจากสถาบันระดับโลกนะคะด้วยค่ามาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงจาก เอส จี เอส แล้วก็ผ่าน อย.ของไทยเรียบร้อยเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ตกราคาแผ่นละ เจ็ดสิบสี่ สตางค์เท่านั้น หยิบใช้ได้อย่างสบายใจแล้วก็สบายกระเป๋านะคะ มาดูไซส์ของผ้าเปียกอันนี้นะคะ จาก Säker เป็นไซส์ XXL นะคะ นี่แผ่นใหญ่มากเลยค่ะนี่ ไซส์ XXL นะคะ หนานุ่มไม่บาดผิวแล้วก็ยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยคุณภาพสูงมาก เกรดพรีเมียมเลยนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง แพ็คหนึ่งเนี่ยเขามี แปดสิบ แผ่นนะคะ ซื้อโปรตอนนี้นี่คุ้มสุดๆเลย เพราะว่าเป็นโปร หนึ่งแถมหนึ่ง นะคะ รวมแล้วได้ หนึ่งร้อยหกสิบ แผ่นเลยในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้น โอ้โห คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปจริงๆนะคะ และถ้าเกิดว่าต้องใช้เยอะอยู่แล้ว ซื้อไปแจกนะคะ ซื้อไปให้ใครได้ ซื้อยกลังไปเลยค่ะ ยิ่งคุ้มเพราะว่าเขามีโปรซื้อหนึ่งลังแถมหนึ่งลังนะคะ นั่นหมายความว่าได้รวมถึง สามสิบหก แพ็คเลย และเขาก็ส่งฟรีทั่วประเทศอีกด้วยนะคะ นี่ผ้าเปียกจาก Säker อันนี้นะคะ Natural Organic Wipes เนี่ย มาพร้อมกับฝาเปิดปิดแบบนี้ นี่ค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ไม่ใช้แล้วก็ปิดให้สนิท ป้องกันสิ่งสกปรกได้เลย แล้วก็ใช้งานได้อย่างหลากหลายด้วยนะคะ จะเช็ดมือ เช็ดปาก เช็ดก้นลูกนะคะ หรือว่าผิวกายของเราได้หมดเลยนะคะ คุณแม่เอาไว้ใช้ลบเมคอัพนะคะ ลิปสติกต่างๆ อะไรได้หมดเลย เช็ดเครื่องสำอางได้ด้วย หมดกังวลเรื่องคราบสกปรกต่างๆไปได้เลยค่ะ